คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง หรือมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็ขอกราบขออภัยด้วย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยนะจ๊ะถ้ามีเด็กๆน้องๆหนู ก็ควรให้หาพี่น้องปองปายมารับชมด้วย และให้คำแนะนำการกระทำและคำพูดด้วยนะจ๊ะรักนะจูบูบู
ครับดูมันล้อเลียนเขานะครับ ไอเด็กแค่นี้คบไม่ได้นะครับ ดูครับดูครับนี่มันล้อเลียนพี่เขานะ <laughs> ดูมันนะครับดูมันด้วยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป่องเปล่า มันหนีมันคบไม่ได้นะไอ้เหี้ยเนี่ยดูดิดูมันยิ้มดูมันยิ้มไร้กาจความสลายของมัน ดูมันดิ
โอ้ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมผิดไปแล้วครับพี่ให้โอกาสผม
ไอ้ที่นี่คบไม่ได้ ดูมันนะดูพี่ดุ๊กเขาทำอะไรนี่เขาคุยเรื่องธุระนะดูไอ้ที่นี่ ฟุก <laughs> ตอนครับ ไอ้เหี้ยนี่ ผลงานมันนะมันคือการที่ ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์นรกไอ้เหี้ย ก่อนมึงใจเดินเนี่ยทุกคนมาดูผลงานอีกรอบนะ masterpiece อะระดับงานผลงาน masterpiece อะดูดิเป็นตอนนะ นี่อัลไซเมอร์แด่นะขอประจานหน่อยนะ ขอประจาน ขอประจาน ไอ้เหี้ยโคตรจังไรอะไป
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษ เท่าไหร่
ไม่มึงก็ปิดบลูทูธก่อนตอนนี้
ไอ้พวกมึงดูอะไรอ่ะ เนี่ยมึงเล่นคอมอยู่คนเดียวเนี่ย
เนี่ยกูดูหนังโป๊อยู่เนี่ย
ดูหนังโป๊
มันเป็นความจันไรฮะ คุณไม่ควรทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใคร มันเป็นเรื่องราวของฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาพบกัน อย่าทำแบบนี้เลยครับ คุณกำลังทำให้สังคมมันเสื่อมทราม มันเป็นสิ่งที่ทุเรศเป็นสิ่งที่ไม่มีคนอยากคบด้วยมันคือการโกงคุณผมด้วย
ดูดิมันดูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันใช้กับหายตัวอะไรนี้ไม่ได้วะ ไม่ใช่มันใช้ perk แมวไม่ได้ ไม่หายตัวมาไม่มีเสียงเลย
ดูหน้าดูตามัน หน้าตอนเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือหน้าตอนเสร็จแล้ว
นะพี่ผม FC มานานแล้วพี่อ้าปากโชว์ผมทีได้ไหมกว้างหน่อยพี่ผมจะเสร็จแล้ว
เสร็จพ่อมึงอะ เสร็จแม่มึงไอ้เหี้ย
สีขาวนะครับ เป็นตอนเลยนะฮะสีเหลืองมาเลยนะครับ
กดแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ครับกดแล้วด้วยมาดูใส่
อีแต๋ว อีตอแหล
ฮะมึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
เกงครับ
เอากดอีกรอบนึง
รอบสามแล้วนะครับทุกคน
แต่ว่ากดไปแล้วกดไป
นี่นะครับผมขอถ่ายหน้านะครับ อีกรอบนะครับ เป็นตอนเลย
สาบานที่เกียรติลูกเสือสามัญกดไปแล้ว
episode ที่3นะครับยิ่งกว่างานอาจารย์อีกเขาบอกให้ส่งขยะ7 วันนะครับไอ้เหี้ยนี่ขี้จะครบ7 วันแล้วครับแล้วก็ไม่กดเลย
กดไปแล้ว
โคตรเหม็นเลยทุกคนมันเหมือนเม็ดข้าวโพดอะเม็ดเหลืองๆอะ
กดไปแล้ว
อีกว่าแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้
กดไปแล้ว
สาบาน ดูสาบานนะครับ
สาบานลูกเสือสาบาน
แล้วเหม็นมากทุกคนผมกำลังขี้ต่อเลยอะ
ไปเดินไปเจ๊นี่เจ๊เล็กไป
ไปเจ๊เล็กอะไรนะครับ
เจ๊เล็กตามสั่งเอ้ยไม่ใช่ ขาหมูขนมจีน น้ำยาไก่น้ำยากะทิน้ำยากะปิ
วันนี้อยากกินอะไรฟุกน้องฟุกจะกินอะไรครับ
ข้าวโพด
อย่าลืม
อยากรวยไหม บนคอมเมนต์
นี่ อย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดชักโครกนะครับคอนเทนต์เรามันก็อย่างนี้แหละแต่จริงๆเราตัดคอนเทนต์กดชักโครกแล้วเข้าไปคอนเทนต์ไอ้นี่ใต้คอมเมนต์รวยแน่นอน
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ ใช่นะครับดูนะครับ
อะไรอ่ะ
ดูไม่ได้เลยดูดิ หล่ออยู่ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยเหมือนคนงานก่อสร้างพม่ามึงหรือเปล่าพ่อมึงเป็นหรือเปล่าคนงาน พม่า
ปิดช่อง
ไปขี้แล้ว
เอ้าไปกินเจ๊
เจ๊เนี่ยขี้หูเสียงหลงเลยอะ
เดี๋ยวค่อยขี้เดี๋ยวค่อยขี้
โอ้โหกูไม่ไหวแล้วกูขี้ขึ้นสมองแล้วเนี่ยกูจะเป็นมะเร็ง
ให้มันขึ้นเลยให้มันขึ้น
โอ้โหดูมันค่าดิไอ้เหี้ย กูก็ดมขี้มึงจนสมองกูแบบจะเป็นมะเร็งแล้วว่าไม่ไหวเนี่ยน้องน้อง อย่าลืม ไปสาบแช่งมันด้วยนะตามไปสาบแช่งช่อง YouTube
ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
นะครับ ไม่ไหว
แกไม่รอดแน่
私がアッカーマンだから。これは。
นิ่งไว้
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะไอ้เหี้ย คือมึง 4 รอบแล้วอะ ลืมปิดไฟ ลืมกดขี้ดูนะครับขอประจานนะ นี่ครับเขามาขอโทษนะแต่ผมไม่ปรับปรุงอ่ะเขาเป็นอะไรหรอ มันฟูมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
จังหวะรีบไง
รีบพี่อ่ะบางทีมันก็ไม่รีบมึงยังเป็นอย่างเหมือนเดิมอ่ะ
อันนี้มันรีบไง
เขาไม่เอาปืนมายิงหัวมึงหรอกไอ้เหี้ยมึงจ่ายตังค่าน่ะโอ้โหดูโคตรแย่อ่ะ FC เหี้ยดูดิ ขอประจานนะผมขอประนามนะ ขอตัดต่อคลิปนะ อาจารย์เขามีให้ส่งขยะ7 วันไอ้เฮียนี่ขี้ไปแล้ว5 วันนะครับ ที่ไม่กด นี่นะครับ ขอโทษนะครับ นะโอ้โหไม่ไหวเลย
ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
กูไม่ได้ฟันเลยอ่ะมันมีสองตัวเอง พรบคอมพิวเตอร์ได้ แค่นั้นแหละ เราขึ้นศาลอย่างเดียวพอ เอา มันมี
Play from the back through the midfield, forward as well, good finish. And the second, no,
About that first goal.
ยิงมันยิง ไอ้กีมจะถ่ายอะไรขนาดนั้น เห็นยันขี้ตากูแล้วมั้งไอ้เหี้ย อื้อหือ มันมีดิ โอ้
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
ถ่ายอะไรนานโคตรอะไร story อะไรรีวอะไรอะ นานเกิน ได้ ไปไหนวะ ทำอะไรขนาดนั้นอะ ทำไมใครสอนแพนกล้อง
เฮ้ย
ได้ปะ
ได้อยู่ สรุปวันนี้ครับน้องฟุกก็คือกับข้าวอร่อยมากครับทุกคน